เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
อ่าแปดสำนึกดีครับผม อ่าแนะนำตรงนี้พื้นที่กี่ไร่นะฮะ
สามไร่สองงานค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนมันเป็นที่ยังไง
รู้สึกจะ มันเป็นมันมันเป็นสวนผลไม้ มะม่วงมะปรางมะพร้าว
ครับ
ค่ะมีมีมีผลไม้หลายอย่าง
อืม
พอดี ต้นไม้มันตายตายหมดเลย
ครับ อ๋อ
นะ
อันนี้คือต้นเก่าแบบนี้
ต้นเก่าค่ะแล้วก็มีมะม่วงกะล่อนน่ะต้นเก่า
อ๋อ แล้วทำไมถึงได้ปรับเปลี่ยน ขุดพื้นที่อย่างนี้ฮะ
เมื่อเมื่อก่อนมันมีแต่หญ้าค่ะหญ้าค่ะหญ้าอะไรหญ้าส้นสูงๆอ่ะหนาเลยหนาหนาไปหมดเลย
อ๋อ ครับ
อืมทีนี้ก็เลย ทีนี้เราอยากทำงานจะเกษียณไง
อ๋อ
ถ้ามาอยู่มาแล้วก็เห็นแต่หญ้าเต็มไปหมดเนี่ยเราเรามันหัวใจมันหดหู่
อ๋อ
ก็เลยอยากจะปลูกต้นไม้ให้มันเป็นสีเขียว
ครับ อืม
จะได้ดูแล้วมันจะได้สดชื่น
ครับ
จะเน้นเรื่องไม้ป่าค่ะอยากเห็นอยากเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเป็นป่า
อืมฮะฮะ
ต้นไม้เล็กๆนี่ก็ปลูก ก็ปลูกเอาไว้ ให้เป็นร่มเนาะ
อ๋อ ครับ
แต่แต่เน้นไม้ป่านะคะไม้ป่าคืออยากจะอยากให้มันเป็นร่มเป็นเป็นป่า
ครับ ต้นที่มีอยู่ก็คือเป็นต้น นี้
ค่ะมีต้นนี้
ประดู่
ค่ะอันนี้มันปล่อยปล่อยเอง
อ๋อ
สี่สิบปีได้แล้วมั้ง
ครับผม อือฮะ ตอนนี้กำลังจะเกษียณว่างั้นเถอะ
เกษียณแล้ว
อ๋อเกษียณแล้ว
ค่ะเกษียณแล้วค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเกษียณแล้วมาทำ
ตอนทำนี่ยังไม่เกษียณ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วเกษียณแล้วก็เลยมาดูมาได้ดูเต็มที่
อ๋อครับ
ค่ะ
เริ่มได้ตอนขุดนี่ย้อนไปนี่กี่เดือนแล้วเนี่ยที่
สิบเดือนนี่นะคะ
สิบเดือนแล้วอ๋อครับผม
ค่ะ
ก็ร้อยต่อพอดี
ค่ะร้อยต่อพอดี
อ๋อ
ช่วงช่วงที่ทำก็ใกล้เกษียณ
ครับผม
เพราะว่าคิดว่าถ้าเกษียณแล้วจะได้มีเวลามาดู
อืมครับ
ไม่ถ้าถ้าไม่ดูไม่ลดเนี่ยตายเพราะมันแล้ง
ครับ
ค่ะ
เอาเกษียณแล้วทำไมไม่ใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องเหนื่อยไง
อันนี้ก็ไม่เหนื่อยเราทำอะไรไม่มาก แค่รดน้ำอะไรเฉยๆ
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้าทำมากก็ทำไม่ไหวค่ะ
ฮะแล้วรูปแบบอะไรนี่ปรึกษาใครหรือให้ใครหรือคิดอะไรกับใครยังไง
ก็ก็อาเพยอาเพยเขามาออกแบบให้ ค่ะเขามาจัดการให้หมดเลยวางแบบวางอะไรให้เราเราไม่รู้เรื่องหรอก
อ๋อ ครับผม แล้วก็เห็นเห็นด้วยกับเขา
เห็นด้วยกับเขาเขาก็จะมาแนะนำค่ะว่าจะต้องอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็บอกได้
อ๋อ
มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
แล้วก็มีเขาก็เอารถแมคโครมาด้วย
เอารถแมคโครมาเลยมานอนมานอนทำที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ กี่กี่วันนะที่ขุดไปเนี่ย
ประมาณสิบวันได้แล้วมั้ง
อ๋อครับหมดค่าขุดไปเยอะไหม
เยอะอยู่ค่ะ
เป็นแสน
เป็นแสน
อ๋อครับผม
ทั้งต้นไม้ทั้งอะไรนี่ก็คงประมาณสามแสน
อ๋อซื้อต้นไม้ด้วยพันไม้อะไรเนี่ยเนาะอ๋อ
ค่ะเพราะต้นไม้ด้วยขุดด้วย
ครับผม อ่าอ่ะเดี๋ยวไปเดินดูกันเนาะนี่โอ้โหมาเดินกันแดดๆเลยฮะ เดี๋ยวจะช่วยกันปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นกับตอนเพราะนี่แหละมันร้อนนี่แหละ
ค่ะ ถ้าถ้าต้นไม้ใหญ่นี่คงจะเย็นสบายเนาะ
ขุดเสร็จ โอ้คงร่มรื่นเลยละฮะ
ค่ะ
ที่ในหมู่บ้านเลยนะครับเนี่ยเนาะ อันนี้ถือว่าเอาหลังบ้านมาทำเป็น สวนเกษตรเลย
ค่ะเป็นเป็นพื้นที่พื้นพื้นที่บ้านเลยค่ะ
อ่าไม่ได้อยู่นาอยู่ไร่ไกลแล้วนะอยู่
ค่ะ มันก็เลยสบายหน่อยตรงที่ว่าพอเราตื่นมาเราเปิดประตูออกมาเราก็ได้เข้าสวนเลย
ติดกับบ้านเลย เจอ อ๋อง่ายดีเนาะ
ค่ะ จ้ะ อยู่กับอยู่กับสวนเลยอยู่กับป่าเลย
สิบเดือนนะครับพออธิบายระบบน้ำคร่าวๆได้ไหมว่าน้ำบนแท้งอะไรยังไง
ค่ะ น้ำก็คือเจาะน้ำบาดาลค่ะแล้วก็มีปั๊มแล้วก็ปั๊มขึ้นแท้ง
ครับ
แล้วก็ปล่อยแล้วก็ถ้าถ้าแท้งเต็มแล้วก็ปล่อยลงบ่อ
อ๋อ
ค่ะ
มันมันล้นแล้วมันจะลงมาเองไหม
มันน้ำมันเต็มแล้วมันก็จะมันก็จะลงบ่อ
อ๋อเราทำระบบอัตโนมัติไว้
ใช่ค่ะ เพราะว่าทำอะไรไม่เป็นก็ต้องทำแบบไม่ต้องทำอะไรมาก
นี่ก็ อ๋อครับผม
ค่ะ
ก็คือลงทุนนี่ด้วยเนาะเจาะบ่อด้วยทำโซลาร์เซลล์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าสามแสนเนี่ยคือรวมๆเนาะอ่าอ่า
ใช่ค่ะใช่
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ต้นไม้ก็ปลูกเองด้วยไหมฮะเนี่ย
ต้นไม้ ต้นไม้อัปเปิลมาเอาเอาเอาเพยมาปลูกให้แล้วแล้วมันก็ตายไปหลายต้นค่ะทั้งก็แซมก็แซมเอา
อ๋อ ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วขุดเสร็จทำอะไรก่อนฮะ
ขุดเสร็จขุดเสร็จ ขุด ขุดเสร็จก็ปลูกพวกเนี้ยค่ะ
ปลูก ปลูกแฝก
ปลูกปลูกแฝกรอบบ่อแล้วก็ปลูกตะไคร้ปลูก
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้ข่านั่นเอาเอาเพยมาปลูกให้
อ๋อ
ค่ะ
และที่ตัวเองปลูกก็เป็นต้น
แฝกค่ะ
แฝก
ตอนแรกคือห่วงห่วงขอบบ่อก่อน
อ๋อ
ต้องขอปลูกแฝกก่อน
ครับ
ค่ะกลัวกลัวกลัวมันกลัวมันไหลกลัวดินมันไหล
และเป็นไงเอาอยู่ไหมฮะ
อยู่ค่ะ
อ๋อ
ที่ที่ตรงมันว่างๆก็แซมเอา
ครับ อ๋อฮะ
ห่วงไอ้นี่เพราะเคยมีบ่อแล้วบ่อมัน มันมันเขาเรียกอะไรอะ
มันพัง
พัง
สไลด์
ค่ะ
อ่า
แต่เคยดูแบบเคยดูที่เขา วิธีการป้องกันนะคะ
ครับ
ก็เลยก็เลยต้องก็เลยต้องเอาแฝกก่อน
อืม
อย่างอื่น
ครับผม
ก่อนอื่น
แล้วก็แฝกคือตัวเองปลูกแล้วมีตะไคร้
ค่ะ
เนาะตะไคร้และกล้วยนี่ก็ปลูกตามๆกันมา
ค่ะกล้วยนี่เอาเพิ่มปลูกให้
อ๋อครับผม
<laughs> ปลูกพร้อมๆกันแหละค่ะเราก็ปลูกปลูกตะไคร้ปลูกแฝกเอาเพยก็ปลูกกล้วย
ครับ
ค่ะ
และที่สาย พี อี นี่คือรดน้ำยังไงฮะเนี่ย
ใช้อะไรอ่ะเปิดแล้วก็ให้มันมันหมุนหมุนอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อมินิสปริงเกอร์
ใช่ค่ะแต่แบบแต่แบบ
อ๋อ
ข้างอยู่ข้างล่าง
ครับผม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปก็จะดึงน้ำจากบ่อขึ้นมาเพราะว่ามันมันลดไม่ทัน
อ๋อ
ค่ะ
หมายถึงมันไม่ทั่วเหรอ
ไม่ทั่ว
ครับผม
ค่ะ
เดินไปดูข้างในหน่อยฮะ ในระยะปลูกต้นไม้นี่กล้าไม้ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ก้าไม้ก็ซื้อมาจากตลาดต้นไม้มั่งต้นตลาดต้นไม้ซื้อมาแซมค่ะเพราะไอ้ที่ตอนที่เอาเพิ่มมาปลูกอ่ะต้นมันเล็ก
ครับ
แล้วมันแล้ง
อ๋อ
มันก็เลยตายไปเรื่อยๆก็เลยเอามาแซม
ครับ
ก็เลยเอามาเอามาปลูกที่เดิม
อือฮึ นี่พอมีระบบน้ำแล้วพอจะช่วยมันได้ไหมฮะ
ช่วยได้ค่ะ ช่วยได้เยอะเลยแหละ แต่ขอให้เรามีเวลารดมันมั่ง
ครับ
อ่ะถ้ารดมัน
โอ้แต่กล้วยดูสวยเข้มดีจังเลย
ค่ะ กล้วยทยอยขึ้น
อ๋อ นี่สิบเดือนนะ เดือนที่สิบที่เริ่มต้น อ๋อ
ทยอยออกเครือ
ครับผม ดินที่ขุดจากบ่อนี่คือผสมอยู่รอบๆเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อยู่ขอบ
มันมันมันรู้สึกมันดินมันจะแข็งไปหน่อย
อืม ดินก้นสระ
ใช่ เนี่ย พวกนี้ไม่ไม่งามเลย
อ๋อ ก็มัน มันเป็นดินก้นสระนะครับผม
ใช่ค่ะ มันแข็ง
ก็ต้องค่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ
บำรุงใส่ปุ๋ยรดน้ำไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็งาม นี่ถือว่าปลูกระยะประชิดเลยนะครับเนี่ย
เขาปลูกให้ค่ะ เขาปลูกบอกว่ามันจะได้มันจะได้ตรงๆ
อ่า ครับผม
ถ้าอันไหนมันไม่ไม่ต้อง ถ้ามันมันมันถี่กันเกินก็ตัดทิ้ง แต่ก็น่าสงสารเสียดายเนาะจะ
อืม ก็ไม่เป็นไรละให้มันโตก่อน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ ตอนแรกๆก็
นี่ต้องการป่านะครับ อันนี้ถือว่าต้องการป่าต้องการความร่มรื่นเนาะ
ค่ะต้องการป่าต้องการความร่มรื่น จุดประสงค์ไม่ไม่วัตถุประสงค์จริงไม่ได้อยากทำอะไรอยาก
เออ
<laughs> อยากได้ป่า
อยากได้ป่าใกล้บ้านแค่นั้นเอง
ค่ะอยากได้ ใช่ค่ะ
อือฮะ
อยากได้ป่าอย่างเดียว
เอาแต่เห็นข้างๆนี่เขาก็ปลูกป่าเหมือนกันนี่นะ
อ๋อเขาปลูกก่อนค่ะเนี่ย
นี่เป็นต้นมะค่าโมงเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ นี่เขาปลูกเขาปลูกไว้ตั้งเป็นสิบสิบปีแล้ว
อ้าว อย่างนี้เราก็เหมือนกับเขาปลูกป่าก็คือหัวใจเดียวกัน
ใช่ค่ะพอพอดีเขาปลูกเอาไว้ให้เป็นให้เป็นพี่เลี้ยงเรา
เอ่อ ก็คือไม่ ไม่ต้องกลัวว่าของเราจะไป
ไปไปลุกเขาใครค่ะ
รบกวนเขา เพราะเขาก็ปลูกเหมือนกันเนี่ย โอ้โห
ค่ะ
ดีจังเลย มีเพื่อนบ้านมีวิสัยทัศน์นะนี่
เขาเขาปลูกเอาไว้ก่อนตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ ดูจากภาพมุมสูงผมยังนึกว่าใครมาปลูกมะค่าโมงอ๋อ
อ่ะ
นี่เองเจ้าของ นั้นที่ดินตรงนี้เนาะรั้ว
ค่ะ ตรงตรงรั้วเลยค่ะ
นั้นตรงนี้ถ้าคือเพื่อนบ้านชอบต้นไม้เหมือนเรา เราก็ปลูกชิดได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยในรั้วตัวหนามนะครับ แล้วข้างขวามือเขาปลูกมะค่าโมง โอ้ ไม่ต้องห่วง แล้วก็อุดมการณ์เดียวกัน
ค่ะ
ครับ
เขาเขาก็ชอบร่มรื่น
ครับผม ไอ้นี่กิ่งไม้ตัดแต่งเองเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
กิ่งมันเนี่ยตัดแต่งเองเหรอ
ตัดแต่งเองค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
กลัวมันกลัวมันจะต้นไม่สวยอ่ะ
อ๋อครับ แต่ผมจะบอกว่าอย่าไปแต่งสูงมากครับ
ค่ะ
แต่งสูงมากมันจะเสียทรง
อ๋อค่ะ
คือแต่งพอประมาณ
อืม
ให้ยอดกับลำต้นมันสมดุลกันอะ
ค่ะ
ถ้าไปแต่งเกินไปคนเข้าใจผิดนึกว่าจะโตเร็ว
อ๋อค่ะ
แต่ปรากฏว่าต้นไม้โอนเอ็นฮะ
อืมมันมันมันไม่ตรง
เพราะใช่ คือตรงแรกนึกว่าตัวเองอยากได้ตรง แต่ไปตัดสูงเกินเหตุไง
อืมค่ะ
แล้วโคนมันสร้างฐานไม่ ไม่ทันไง
อืม
ต้นยืดจริงๆปลูกถี่ขนาดเนี้ยเดี๋ยวมันตรงเองอยู่แล้วครับ
อ๋อมันบังคับใช่ไหมคะ
มันบังคับตัวมันเองเพราะมันก็ต้องการแสงไง
อ่ะ
ธรรมชาติเหมือนเคยเห็นป่าเขาใหญ่อะเนาะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยครับประมาณนั้น ผมก็ไปเห็นบางที่แล้วเนี่ยตัดจนหูตัดจนเหลือยอดนิดเดียว
อ่าค่ะ
ปรากฏต้นไม้ โอนเอ็นโอนเอ็นเลย เพราะมันโคนมันโคนมันเล็กไงฮะ
อ่ะ
นะเป็นหลายๆพื้นที่ผมไปเห็นมา ก็พยายามบอกบอกกัน
แต่อันนี้ยังไม่สายเกินไปเนาะ
ไม่สายที่นี่เราไม่ต้องแต่งแล้วพอ
อ๋อค่ะ
อันนี้พอแล้ว เดี๋ยวเขาฟอร์มของเขาใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
นี่สิบเดือนได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ถ้าถ้าไม่ลด
อ๋อรดน้ำอย่างดี
ถ้าไม่ลดเอาไว้ก็คงจะ เห็นต้นไม้เห็นต้นไม้เหี่ยวแล้วใจเราก็ห่อเหี่ยวด้วย
อ๋อแต่ว่าตอนแรกนี่ยังไม่มีระบบน้ำ
เราเราชอบ ยังค่ะต้องต้องต่อสายยางรถเอา
อ๋อ ครับ ตอนนี้ระบบน้ำรอบสระเลย
ค่ะ น้ำก็เต็มสระ
ครับผม อืมฮะ
ก็ยังชั่ว
ครับผม เราต้องการ ความร่มรื่น
อ่ะ
โอ้แต่ถือว่าได้ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะ เชิญนะ ไปดูใกล้ๆ นี่ระยะต้นไม้นะฮะ
อ่ะ อ่ะ
ก็ประมาณเมตร เมตรต่อเมตรเลยว่ากันเถอะ อ่า แล้วอย่างนี้มานี่คือเราต้องเอาสายมาต่อหัวก๊อกนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ลองลองเปิดน้ำใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากจะ อันอันนี้เราไม่ได้ปล่อยตรงนู้นต้องไปปล่อยตรงนู้นค่ะ
อ๋อต้องเปิดวาล์ว
ค่ะ
ครับ อืม แต่ว่าพื้นฐานมี มีเคยทำเกษตรไหมฮะ
ไม่เคยอะรับราชการมา
อ๋อ แต่ว่ามีเจตนาอยากได้ป่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ก็เห็นในนางทำอ่ะ
อ๋อ ดูคลิป เนาะ ดูคลิป YouTube
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าคุยคุยกับนางตลอดอะค่ะตอนที่นางทำกันคุยตลอด
ครับ อือฮึ
ทีนี้นางก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรมาให้ดูอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ ปกติเราก็ชอบอยู่แล้วพวกนี้เนาะ
ครับผม
แต่พอเห็นเขาทำแล้วเราอยากทำมั่งแล้วที่มันว่างเปล่ามันมีแต่หญ้าน่ะ
อืม
มันไม่มีประโยชน์เนาะ
มันก็ไม่ได้ใช้เนาะ เป็นรก
มันไม่เป็น ค่ะ เราก็ทำทำอะไรเพื่อเพื่อให้เราอยู่เราอยู่สบายอ่ะ
ๆ ครับ
ไม่งั้นเราก็อยู่แต่เดะแต่ร้อน
ครับ นี่แค่สิบเดือนเราได้เดินในร่มแล้วเนี่ย
ๆใช่ค่ะ
เนี่ย มาเดินในร่มก็ได้ครับ ตรงนั้นมันร้อน สิบเดือนนะ พอดูแลใส่ ระบบน้ำได้นะครับ
ตอนแรกๆก็เอาปุ๋ยปุ๋ยที่สีมามาใส่ปุ๋ยเม็ดน่ะมาหว่านหว่านหว่านฮะ
อ๋อ ใส่ปุ๋ยด้วยนะฮะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
ใช่
นี่เขาเรียกว่าปลูกแบบหวังผล
ฮะ
ปลูกแล้วต้องรอดนะครับ
กลัวมันตายอ่ะ
เนาะ
ตอนแรกก็เอาฟางคลุมฟางคลุมหมดเลย
ครับผม
แล้วก็เอาเอาปุ๋ยเม็ดมามาโรย
งั้นกิจกรรมทุกวันนี้พอไม่ได้ ปลดเกษียณแล้วเราก็มาอยู่กับสวนเนาะ
ใช่ค่ะ
สวนป่า
ค่ะ มารดต้นไม้
อ่า ไม่เหนื่อยนะฮะ
เหนื่อยก็พัก
<laughs>
<laughs> เหนื่อยก็พัก
ครับผม
ก็ก็
ก็แค่สิบเดือนนะครับ ก็ได้
ใช่
แม่ต้นกล้วยนี่เขียวขจีดีจังเลย
แถวนี้มันเคยเป็นบ่อน้ำเก่า
ครับ
น้ำมันเหมือนกับเป็นเป็นทางน้ำไหลน่ะ
อ๋อ
มันก็เลยปลูก
อันนี้กล้วยพันธุ์น้ำว้าทั่วไปไหมครับ
ใช่ค่ะทั่วไป
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้พิเศษหรอก เพราะว่าสั่งเขาเป็นหน่อมาแล้วก็มาปลูก
ครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีป่า หรือจะเป็นไม้ผล
ตรงนี้จะเป็นไม้ผลค่ะ
อ๋อ
จะจะปลูกไม้ผล
ครับ
ป่าก็เอาแค่นั้น
อือฮึ
อ่ะ
เพราะที่หลังบ้านสามไร่เนาะ
ตรงนี้ ค่ะ
มันก็เป็นบ้านไปส่วนหนึ่ง แล้วก็กันที่ไว้ให้พี่สาวอีกส่วนหนึ่งเนาะ
จ้ะ ค่ะ
จะว่าไปสวนป่าจริงๆน่าจะสองไร่มั้งเนี่ยเนาะ ที่เป็นสระด้วยอะ
เป็นสระด้วยเป็นป่าด้วยนั่นก็สองไร่ค่ะ
ครับผม
ช่วงข้างหน้านี่ก็คงไร่หนึ่ง
ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านด้วยเนาะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยกันที่ไว้
ค่ะ
อ่าฮะ นี่ตะไคร้สิบเดือนนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ตะไคร้สิบเดือน ดูเขียวแข็งแรงดีมากเลยฮะ นี่ เรามาดูมาถ่ายภาพเก็บไว้ตอนตะไคร้กับยางนาอยู่ด้วยกัน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวยางนาก็ โตไปเรื่อยๆครับ เนี่ยจากการเริ่มต้นใช้ยุทธศาสตร์กล้วยๆนะ กล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
กล้วยยังงาม
ครับ แฝกนี่ยังไม่ได้เกี่ยวใบเลยนะครับ
เกี่ยวเกี่ยวบ่อยค่ะเพราะว่ามันถ้ามันสูงแล้วก็จะเกี่ยวเพราะว่ามันจะมันมันมันรกอ่ะ
อ๋อ ครับ เกี่ยวแล้วก็ห่มอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อยู่อยู่อยู่รอบนี้นะ
ครับผม
วางวาง
อือฮึ โอ้ตะไคร้ดูเขียวดีฮะ
ถ้าฝนยิ่งเขียวแต่นี่
นี่ นี่รอบๆก็คือดินก้นสระนี่เองนะครับดินตรง
ใช่ค่ะเอาดินก้นสระมาทั้งนั้นเลย
สระขึ้นมา สระนี่ลึกมากไหมครับ
ประมาณห้าเมตรน่ะ
โอ้ห้าเมตรก็ใช้ได้เลยนะ
อ่ะ
ครับผม
ลึกลึกอยู่
แล้วตอนฝนที่แล้วน้ำก็เต็มสระ
เต็มสระค่ะพอถึงขอบเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็ยุบยุบไปบ้างนะครับ
ค่ะต้องยุบเพราะว่ามันน้ำมันมันคงแล้งอ่ะเนาะ
ครับผม
แต่ดีที่มีน้ำเติมตลอดไม่งั้นก็คงสมัยก่อนมันจะมีบ่อแล้วก็ต้องดึงน้ำจากฝั่งนู้นมา
อืม ครับ ฮะ
ฝั่งนู้นมันเป็นคลองอ่ะคลองเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ แต่มองเห็นรอบๆนี่เขาทำนากันนาปรัง แสดงว่าน้ำดี
ใช่ค่ะน้ำมันจะมีในในคลองอ่ะตลอด
ในนั้นน้ำคลองลำตะคองใช่ป่ะ
ลำตะคองมาจากลำตะคองค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าเอาเข้ามาใกล้บ้านมาเข้ามาในบ้านเรา
มันต้องมีท่อเดินท่อมาเดินท่อมาแล้วมันจะต้องผ่านบ้านเขาไงเมื่อก่อนก็ทำอย่างนั้นแหละที่สมัยก่อนที่ต้นไม้ที่ผลไม้เยอะๆอะ
อืม อ๋อ ครับ
ก็ก็ดึงน้ำมาแล้วก็
อืม
ทีนี้พอเรามาอยู่เราก็ทำไม่ไหว <laughs> เราเราไม่ได้ดึงมันก็เลยต้นไม้ก็ตายหมด
อือฮึ ครับ อ๋อ
น่าเสียดาย
ทีนี้พอปัจจุบันนี้คนมันก็ล้อมรั้วไง เนาะ
ใช่ค่ะใช่
ล้อมรั้วบ้านใครบ้านมัน แต่ทะลุบ้านเขาก็ไม่ง่ายแหละ
ใช่ค่ะ
แต่สมัยก่อนคือโบราณอยู่ด้วยกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน
ใช่แล้วก็มีสูบมีอะไรตั้งแล้วก็ต่อน้ำขึ้นมาอะไรเงี้ยง่าย
เนาะยังไม่มี ครับ อืม ยังไม่ได้ทำอาณาเขตกันเยอะแยะเหมือนทุกวันนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้พื้นที่หมดเลยอ่ะ
ครับ
พื้นที่ที่เราเคยเคยทำร่องน้ำเขาก็ต้องใช้ละเจ้าของที่เขาก็ต้องใช้ละ
อ๋อ แต่สมัยก่อนนี่คือเอื้ออาศัยกัน
ใช่ขอเขาใช้ได้
อืม ผมถึงว่าแถวเนี้ยทำนาเขียวรอบบ่อได้ลำตะคองนี่เองเนาะ
ใช่
เขาทำ
น้ำน้ำมันจะมีมาตลอดเลยนะ แล้ว
เขาทำกันกี่รอบอะ
สามรอบอ่ะ
โอ้โห
แล้วแล้วพอน้ำแห้งเขาก็มีที่กั้นน้ำ
อ๋อ
ให้น้ำขึ้น
ครับ
อ่ะ พอน้ำเยอะเขาก็ปล่อยเขาจะมีเขาเรียกเขาเรียกอะไรเขื่อน
ครับ คนใกล้น้ำก็ได้ประโยชน์เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อของเรามันห่างนิดนึง
ห่างห่างมาห่างมาล็อกบ้านหนึ่งอ่ะห่างมาล็อกหนึ่งอ่ะ
ครับ ก็เลยต้องอาศัยพึ่งภายในตัวเองเนาะ
ใช่
อ๋อครับผม
อย่างเงี้ยแหละอย่างนี้สะดวกที่สุด
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สิบเดือนนะฮะต้นไม้ยังไม่โตอันนี้ก็แยกโซนเป็นไม้ผล
ใช่ค่ะ
นะครับไม้ผลจะไม่มีไม้ป่าเข้ามาร่วมนะครับผม อันนี้ก็หวังผลได้น่าจะได้กินและระบบน้ำวางไว้หมดแล้วด้วย เอ่อเวลาถ้าตัดยงตัดหญ้าแล้วต้องจ้างคนไหมฮะ
ก็จ้างมั่งค่ะ
ครับ
แต่แต่ก็แต่ก็ไม่ให้มันรกมากถ้ารกมากเราจะต้องจ้าง เยอะเนาะ
อืม
เราก็ต้องทยอยทยอยทำไป
อ๋อคือต้องทำเรื่อยๆอย่าไปเผลอปล่อยไว้นาน
ค่ะต้องทำเรื่อยๆค่ะ
ปล่อยนะ
เพราะเราอยู่ประจำเราเห็นตรงไหนมันรกเราก็ทำละ
ครับผม แต่ดีนะเดินออกจากบ้านมาเจอสวนเลย
ใช่ค่ะ มีความสุข
<laughs> ไม่ต้องไป
ไม่ต้องออกออกไปไม่ต้องเดินทางไปไหน
เดินทางไปไหนไกล ก็เหมือนของป้านางอะเนาะเดินออกจากบ้านปุ๊บเจอสวนปั๊บ
ค่ะ ค่ะใช่
หญ้าแฝกนี่ปลูกระยะประชิดเลยนะฮะเนี่ย ทีเลย
ปลูก
สั่งมาจากไหนซื้อไหมฮะ
เอาเพยเอามาเลย
อ๋อ
พอพอเขาจะพอจะทำปุ๊บเอาเพยเอามามาลงไว้เราก็ พอขุดเสร็จเราก็รีบปลูก
อ๋อปลูกไล่หลังเลย
ค่ะปลูกตามเลย
ปลูกไล่หลังไมโครเลยวะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ดินโซนนี้เหมือนจะคล้ายๆดินเหนียวไหม
มันเป็นดินอะไรที่เวลาเวลาเวลาแห้งมันจะแข็งเป๊กเงี้ยแข็งปังเงี้ย
อ๋อก็ดิน
แต่เวลารดน้ำแล้วมันก็จะร่วน
อ๋อ
ค่ะ
ก็คล้ายๆดินสมองอะนะ
เวลารดน้ำแล้วมันจะร่วนเลยแหละ
แบบนี้นะครับนี่คือดินดินของเขา จะประมาณนี้
นี่ดินก้นสระ
อ๋อ ครับผม อ๋อ ก็ถือว่าไม่ไม่พังเยอะ ขอบบ่อไม่พังเท่าไหร่
ค่ะ
อ่าฮะ
มันจะพังอีกไหมอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆเนี่ยไปดูใกล้ๆต้นหญ้าแฝก แต่ดูแล้วมันไม่พังแล้วนะไม่น่าจะพังแล้ว
กลัวมันจะ
เพราะมันยึดมาขนาดนี้ไม่พังเท่าไหร่แล้วแต่ เซาะเนี่ยถ้ามีมันนี่ปล่อยปลาไปบ้างไหมครับ
ปล่อยค่ะ
อืม
เพราะหลานว่าปล่อย
ปล่อยปลามันอาจจะมีเซาะเซาะ เซาะตรงดินขอบบ่อบ้างฮะ
อ่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยบ้างเป็นอะไรเงี้ยสัตว์น้ำเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืมค่ะ
แต่ก็ไม่ได้สร้างผลเสียเยอะหรอกครับ
ค่ะ
อืม
ตัวเองเนี่ยตามปกติอะไม่เน้นเรื่องปลูกเลี้ยงปลา
อ๋อฮะ
<laughs> จะไม่เลี้ยงสัตว์
ที่โยนโยนใบกล้วยไปให้นี่คือเลี้ยงปลาเหรอ
จะ ค่ะพอดีหลานเอาปลามาปล่อยเขาก็เลยโยนไว้ให้
อ๋อ
ให้ปลามันไม่ได้เอาไม่ได้เอาจอกเอาอะไรมาปล่อยอ่ะ
ครับ อ๋อนั่นไงป่า
ค่ะ
อันนี้ก็เห็นตามเจตนารมณ์ของ ว่าอยากได้ป่าเนาะแล้วแต่ของใคร
ค่ะอยากได้ป่า
อืม
อย่างอื่นไม่ค่อยเน้นแต่ผลไม้นี่ก็เอามาปลูกแต่เฉพาะที่ตัวเองชอบกิน
ครับ
อะไรชอบก็มาปลูก
<laughs>
<laughs> ชอบมะม่วงก็มาปลูกชอบมะปรางก็มาปลูก
แต่ดู ครับผม
อ่ะ
แต่รอบรอบรอบบ้านเราเมื่อก่อนเขาตัดต้นไม้ออกไปหมดเลยเนาะ เขากลัวจะหักทับบ้านกันไง
ค่ะ
แต่ที่นี่ไม่กลัวแล้วโตไปไม่ไม้จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ส่วนมากก็อย่างนั้นแหละ
แล้วจะกลัวกลัวไม้ล้มทับบ้านนะฮะ
ไม่กลัวค่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้มัน ก็อยู่มาตั้งสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
อันนี้คือต้นประดู่ป่านะครับนะมีต้นเดียวเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยสี่ห้าสิบปี
คงจะเป็นดอกมันร่วงมาแล้วก็ปล่อยเอาไว้อะ
ครับ อืม
ที่จริงมันก็มีหลายต้นแต่พอดีมันเจอตรงบ่อพอดีเขาก็เลยขุดทิ้ง
อ๋อครับผม
เขาเลยขุดทิ้ง เพื่อจะเอาเอาทำบ่อ
ครับ ก็โอเคเนาะเรามาเก็บภาพไว้ก่อนประมาณสิบเดือนเดี๋ยว
ค่ะ
ดูว่าต้นไม้โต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 มันจะเป็นป่าให้จริงไหม
ค่ะ
เนาะ
ต้องเป็นอยู่แล้ว
ครับผม
ต้องเอาให้เป็น <laughs> อยากจะให้เป็น
<laughs> ถ้าดูแลอย่างนี้ได้ผมว่าก็รอดอยู่
ค่ะ
ส่วนดินที่ก้นบ่อเงี้ยถ้ามันยังไม่งามเราก็หาปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขาครับ ง่ายๆเลยพัฒนาดินมาเรื่อยๆก็
ค่ะ
ค่อยๆเติมได้ครับ บำรุงตามที่หลัง
ค่ะ
ครับผม แล้วเพื่อนๆที่วัยเกษียณด้วยกันได้มาเที่ยวดูบ้างไหมฮะ
เขาไม่ เขาไม่มาแนวนี้อ่ะ
อ๋อ
เขาไม่มาแนวนี้
ครับ
บางคนเขาก็บอกว่า ไม่ทำหรอก เปลืองเงิน
เนี่ย เพื่อนเงิน อ่า
<laughs> ขุดบ่อเป็นแสนทำอะไรเป็นแสนเนี่ยหมดเป็นแสนเพราะว่าลงพวกเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์
อ๋อ
เขาจะเก็บเงินไว้
ครับผม อ่าแล้วแต่แนวคิดเนาะ
ค่ะแล้วแต่แนวคิด
แล้วแต่ของใครของมัน
เราชอบอย่างนี้เราก็จะทำเราถนัดตามเราเราถนัดแนวนี้ <laughs> ค่ะ
อ่าแล้วก็แล้วแต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราจะไปเที่ยวสวนป่าเที่ยวรีสอร์ทกันนี่ไงหลังบ้านเราเอง
ใช่ค่ะ
เออ
ชวนเข้ามาเที่ยวก็ได้
ครับไปชวนเพื่อนมาเที่ยวก็ได้
ค่ะ
ครับผม อ่าขอให้กำลังใจครับ
ค่ะ
เดี๋ยวได้ติดตามกันต่อไปครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะ
กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ คือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ ของทุกหัวใจ